สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พบกับเมนูบ้านทุ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวันนี้จะต้มยำปลาช่อนนะคะ แบบคนสมทุกข์ให้กินเนาะ อันนี้ก็คือปลาช่อนนานะคะ อันนี้ปลาช่อนนาค่ะ อันนี้คือคนที่บ้านไปหามาให้นะคะ ปลาช่อนนาตัวโล2เนาะ อันนี้คือปลาช่อนนาแท้ๆนะคะ ได้มาจากทุ่งนาเลยนะ แล้วเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีข่านะคะ มีข่าอ่อนแล้วก็มีข่าแก่นะคะ เพราะว่าจะใส่2อย่างเนาะ พี่แตนใส่2อย่างค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ทุบ มีใบมะกรูด แล้วก็มีหอมไทยปอกนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมีผักโรยนะคะ ผักโรยเป็นผักชีฝรั่งกับสะระแหน่นะจ๊ะ อันนี้คือเด็ดจากบ้านข้างล่างมานะคะ ที่สวนนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่คั้นไว้เลยนะคะ จากสวนนะคะ เปรี้ยวแล้วแต่เราเลยนะ แล้วก็มีพริกสดพริกแห้งพริก อันนี้คือพริกทอดค่ะ อันนี้คือพริกสด อันนี้คือปรุงรส อันนี้คือแต่งสีและได้ความหอมนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกรรมวิธีทำกันเลยจ้า ไปดูซิน้ำเดือดหรือยังนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ รอน้ำเดือดสักครู่นะคะ อันนี้คือเราใช้ไฟแบบไฟแรงเลยนะคะ เราให้น้ำมันเดือดจัดๆเลยนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องลงไปค่ะ น้ำเริ่มใกล้จะเดือดนะคะ ก็จะทำการใส่เกลือก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปเลยนะคะ ปลาช่อนตัวโล2ค่ะ ปลาช่อนตัวโล2นะ น้ำก็จะพอประมาณสักลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปเลยจ้ะ ถ้าอันนี้คือช้อนตวงเนาะ ถ้าเป็นตวงก็คือ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเค็มไหมนะคะ เพราะว่าต้องค่อยๆปรุงค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่เครื่องปรุงของเราที่มีค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย ก็จะมีรากผักชีด้วยนะคะ คือที่บ้านชอบใส่รากผักชีจ้ะ รากผักชีกึ่งๆเนาะ รอน้ำเดือดนะคะ ให้เครื่องเขาออกแบบว่ามีกลิ่นขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาเนาะ พอใส่ปลาแล้วเราต้องไม่ทำอะไรมันเลยนะคะ ต้มง่ายๆค่ะ กินง่ายๆ เป็นกับข้าวดี เป็นกับแกล้มได้จ้ะ เดี๋ยวเราทำการใส่ปลานะคะ ปลาตัวใหญ่มากค่ะ นี่จะให้ดูนะคะ จากหัวปลาค่ะ อันนี้คือทำมาแล้วเนาะใส่เลยจ้ะ แล้วไม่ขยับใดๆเลยนะคะ เราจะไม่ขยับมันใดๆเลย ก็คือถ้าช่วงรอนี้นะคะ ก็จะทำการ ใส่พริกสดลงไปก่อนนะคะพริกสด เพื่อให้มันได้รสชาตินะคะ เพราะว่าเราอยากได้รสความเผ็ดเนาะที่บ้านเป็นคนกินเผ็ดค่ะ ที่บ้านเป็นคนกินเผ็ดเนาะใส่พริกสดลงไปเลยค่ะ สูตรของพี่แตนนะคะ ไม่ใส่น้ำมะขามนะคะ เพราะว่าเราต้องการ น้ำใสค่ะ เราก็เลยจะไม่ใส่น้ำมะขามนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำมะขามเนี่ย มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เขาก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งใส่มะขามไม่บีบมะนาวทีหลังนี้ก็จะได้ไปอีกแบบหนึ่ง ทีนี้น้ำก็ยังเดือดอยู่นะคะ เราก็คนได้ ขยายดูปลานะคะ นี่ ถ้าปลาสดนะคะ สังเกตนะคะ ปลาสด เนื้อเขาจะแน่น เนื้อเขาจะใส เขาจะไม่แยกตัวออกจากกันนะคะ นี่เราก็เริ่มใช้ไฟกลางค่ะ เพราะว่าเดือดมากเลยเดี๋ยวน้ำขุ่นเนาะ ใช้ไฟกลางจ้ะ ไม่ต้องอ่อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะ เพราะว่าเราต้มปลานะเดี๋ยวมันจะคาว ทีนี้เราก็รอให้ปลาสุกค่ะ เดี๋ยว เราก็จะรอสักประมาณ 5 นาที 10 นาที แต่ว่าอันนี้คือปลาเขาสุกง่ายเพราะมันเป็นปลาสดนะคะ คือทำแล้วเราก็มาต้มเลยก็ สดเลยค่ะแล้วทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ ใส่ ผักโรยเลยค่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนดีกว่า เราต้องลองชิมก่อนว่าเขาเค็มไหมยังไงไหมนะคะ เพราะว่า เราให้เค็มไว้ก่อน เพราะว่าตัวมะนาวนี่เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราค่อยใส่เนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติเขาจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมเนาะ ว่าเขา เค็มหรือยัง เค็มนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าคนชอบกินน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานะคะ ชอบกินน้ำปลาใส่น้ำปลาจ้ะแต่พี่แตงก็ชอบกินน้ำปลาเนาะพี่แตงก็จะขอใส่สักนิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไปตัดกับมะนาวมันก็จะแต่รสชาติเผ็ดพอดีแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ ตัว ใบผักชีฝรั่งกับสะระแหน่ที่เราปลูกไว้เนาะ ใส่เลยจ้ะ อย่าปานีปลาใส่จ้ะใส่มันลงไปเลย ใส่เลยจ้าสีสันเริ่มน่ากินแล้ว แต่เราก็ใส่พริกทอดเลยจ้ะพริกทอดที่เราใส่เนาะเอาเผ็ดกลางๆก่อน เพราะที่บ้านมีคนแก่ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราปิดไฟนะคะ ปิดไฟ ลง ต้มแค่นี้สุกเลยค่ะ ไม่ต้องถามนะคะ เพราะว่าปลาเขาสดจริง น้ำมะนาวใส่หมดเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่บ้านเป็นคนกินรสจัดบอกไว้ก่อนเลยว่า ที่บ้านเป็นคนกินรสจัดแน่ไหม พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีกระไอหน่อย นี่ อันนี้ก็คือ ปลาช่อนจ้ะ นี่นะจ๊ะ เนื้อใส หวานเลยจ้า เปรี้ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามะนาวในสวนของเราเองเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ